You got me feeling numb. Girl, you got me shook from the way your body looks. Got me riding hooks, got me feeling like a rook. I don't do it by the book, but for you I'll take a look.
เอาละครับก็ขอกลับสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ แล้วก็ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PLUG Gaming นะครับ สำหรับวันนี้ผมก็จะมา เล่นในโหมดจัดอันดับนะครับ วันนี้ ผมก็ ไม่ได้ไป เล่น rank คนเดียวนะครับ ผม มีแขกรับเชิญ นะครับ ไป ร่วมเล่น rank ด้วยนะครับ ก็คือพี่ดาร์ก นั่นเองนะครับ จากช่อง DRK BLACK นะครับผมนะ ใครที่อยากติดตาม ช่องพี่ดาร์กนะครับ สามารถไปกดติดตามได้ที่ช่อง DRK BLACK นะครับนะ ก็ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เรา เข้าไปอยู่ในเกมแล้วไปเลือกตัวแล้วก็ไป ดูในเกมพร้อมๆกันเลยนะครับผมไปกันเลยครับผมไป มาครับผมก็ เราก็มาอยู่ในเกมกันแล้วนะครับผมนะก็ ตอนนี้ผมก็ กำลังยืน อยู่กับแก๊กนะครับผมนะก็ ส่วน ผมนี่พยายามยืนเคลียร์คลิป ไปเรื่อยๆนะครับ ยิงคลิปไปเรื่อยๆนะครับ ต้นเกมก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ คุมโซนเอาไว้นะครับนะ โอเค อันนี้ผมพยายาม ยืน ดักอยู่ โอเคตอนนี้แก๊กยังไม่ ดึงนะครับ โอเค คือตัวเทลนี่ก็ไม่มีอะไรมากก็แค่ เน้น ต้นเกม นะครับผมนะต้นเกมก็เน้นตีเร็วเน้นตีแรงนะครับ นะ อันนี้เหมือนพี่ดักกำลังโดนลุมนะกำลัง ไปช่วยพี่ดักแต่ว่าไม่ทัน นะครับนะ โอเค ยืนยิงคลิปไปเรื่อยๆนะครับผม คือผมอาจจะตื่นเต้นกับการพากย์นิดนึงนะครับต้องขออภัย กัน ด้วยนะครับตอนนี้พี่ดักโดน first blood ไปแล้ว นะครับ แล้วก็ ฝั่งผมนี่ก็ได้ มาคืนแล้วครับเป็น ฝั่งละหนึ่งนะครับ1 ต่อ 1นะครับ นะ โอเคตอนนี้ผม โดน กำลังโดนแก๊งอยู่ คือต้นเกมเนี่ยเปิดมาก็ไม่สวยนะครับโอเคตอนนี้อย่างได้ไป นะ โอเคแก๊กกำลังโดนดึง แก๊กกำลังดึงนะฮะแต่ โดน ดึงวืดนะฮะ ดึงวืด มากนะครับ โอเค ตอนนี้ผมเอานกไปเรื่อยๆนะครับนกแล้วแต่จะเอาหรือว่าไม่เอาก็ได้นะครับ ตอนนี้3 นาทีฮะยังไม่ได้เอาป้อมเลยนะ ยานได้ไป2ตัวนะครับ นะสกอร์พลิกกลับมานำ แล้วนะครับ โอเคเหมือนจะ โอเคเหมือน ตรงกลางมันเหมือนมีอะไรแปลกๆนี้ รู้สึกว่ามาไม่ทันนี้ต้องผมต้องกลับขึ้นไป เล่น บนแล้วนะครับผมนะ อันนี้ผมพยายามยิงคลิปไปเรื่อยๆนะครับนะ โอเค5-3นะครับ5-3สกอร์เริ่มกลับมาดูดีแล้ว โอเคตอนนี้ผมกำลังโดนแก๊งอยู่ ผมพยายามโดนผมพยายามยิงอยู่ครับแต่ว่า ยิงไม่ตายแต่ว่า ล้อ เออร์มานะฮะ แต่โดนนะฮะ ตื่นเต้นนิดนึงฮะ อาจจะรีบพากไปนิดนึงนะฮะ ถึงผมจะ ตายก็ อย่างนี้แหละฮะ เกมก็ยังนำอยู่นะฮะ โอเคผมพยายามเดิน ไปเรื่อยๆนะครับ บัตกำลัง เคลียร์คลิปกำลัง โดนอยู่ อันนี้คนที่เล่นบัตก็คือ เคน คือคุณเคนนะฮะเขาเป็น คนดูใน stream พี่ดาร์กนั่นเองฮะโอเคตอนนี้ผมได้ไป1แล้วนะฮะ ได้มาหลอดมา1แล้ว นะครับผม ก็ต้องคุมโซนไว้ให้ดีนะครับ นะ ตอนนี้ผมได้ป้อมกลางมาแล้วนะฮะ ตอนลงคลิปนะครับผมจะลง ประมาณสักสองทุ่ม ขึ้นไปนี่แหละฮะ นะ ผมอัดเสร็จแล้วผมก็ต้องไปทำปกคลิปต่อนะครับ วันนี้คลิปยาวนิดนึงนะฮะ คลิปอาจจะยาวนิดนึงนะครับ นะ อันนี้ผมพยายามจะยิงนะแต่ยิงไม่โดนนะตอนนี้เลือดผมน้อยแล้วผมกลับบ้านก่อนแล้วกัน นะฮะ โอเค อย่างได้มาหลอดไปอีกหนึ่งนะครับ 10-5 นะครับ สกอร์ ยังนำอยู่นะฮะแต่ว่า รู้สึกว่าตรงกลางมันเหมือนมีประเด็นอะไรเกิดขึ้นก็ไม่รู้นะฮะ ผมอาจจะตายเยอะที่ ผมอาจจะตายเยอะหรือเปล่าแต่ไม่แน่ใจเหมือนกัน นะครับผม นะ ตอนนี้ผมยืนอยู่หลังพี่ดาร์กแล้วก็ แก๊กนะฮะ อ้าว ผม แก๊กดึงใหม่ก็คิวไปเลยสิครับแต่ ไม่ทันนะฮะตาย นะฮะโดนมาหลอด กระโดดทับไป อ๋อไม่ใช่มาหลอดสิลาวิว โดน ลาวิวยิงนะ ได้ไปหนึ่งนะครับ เป็นอะไรไม่รู้เกาหัว หลอดเลย โอ้โห หยานเอาไง โอ้โห ปึ๊บ ยิงโอเค แต่ว่าผมไม่ได้คิวนะฮะผมอันนี้คือแก๊กได้ไปอีกตัวหนึ่ง หยานบอกว่าสลับนะฮะก็ ผมก็สลับนะครับแต่รู้สึกว่า บนกับล่างนี่จะแตกพร้อมกัน บนแตกไปป้อมหนึ่งนะครับ และ ป้อมล่างแตก เกลี้ยง แตกหมดแล้วนะฮะ ตานี้ดูทรงเหมือนจะแพ้น่าดูเลยนะฮะก็ อย่าว่ากันนะฮะอย่าว่ากันนะ ผมเพิ่งกลับมาเล่นแรงนี่ผม ได้เทลมาผมเพิ่ง อันนี้สักหน่อยผม อุตส่าห์ไปเก็บเม็ดขึ้น 2,000 มานี่ก็ นี่แหละ ตายเยอะนิดนึง นะอันนี้แก๊กเหมือนพยายามจะดึงนะแต่ดึงวืด นะครับผม อ้าว แก๊กดึงมาอีกก็ จัดสิครับแต่ไม่ทันนะฮะตาย ผมยังไม่ได้ทันจะพากเลยนะเนี่ย <laughs> แต่ว่าเหมือน มันมีคน โดน เฮ้ย หยานไม่สนหยานไม่สนอะไรโอ้โห หยานไม่สนใจเพื่อนร่วมทีม เลยแล้วครับผม นะ เกมนี้ท่าทางเหมือนจะแพ้นะครับ นะ เกมนี้ท่าทางเหมือนจะแพ้นะ แต่ว่าป้อมบนฝั่งตรงข้ามนี่ก็ แตกไปสองทางแล้วอีกทาง ในตรงกลางป้อมเดียวนะฮะผมก็ แต่ว่าเพื่อนร่วมทีมไม่เกิดสักคน อ๋อพี่ดาเกิดแล้ว โดนไปสิครับ ยันเอาไงยันเอาไง จังหวะนี้ผมก็ต้องซอยยิกแต่ว่าซอยไม่ได้นะฮะ เอาไงผมจะกลับบ้านทันไหมผมจะกลับบ้านทันไหม ผมจะกลับบ้านทันไหม ไม่ทันนะฮะตายไปเรียบร้อย นะฮะ โอเค จังหวะนี้แหละที่ต้อง แพ้แล้วล่ะ <laughs> ไม่ใช่จังหวะนี้หรอก จังหวะช็อตเมื่อกี้นี่พลาดมาก นะฮะ โอ้โห เราอยู่จัดป้อมมันฝั่งตรงข้ามเขาจะแค้น หน้าดูนะฮะ เพราะต้นเกม ไปกดเขายับยับมาก นะฮะ นะ โอเคเออร์โรได้ dark แล้วนะครับ โดนสิครับโดนสิครับ โดนสิครับ จังหวะนี้ครับโอ้โหได้มาสอง เหมือนเขาจะปล่อยกลางมะ เขาจะปล่อยกลางนั่นแหละนะฮะ มังกรเข้าผมก็ไม่เข้าแล้วกัน นะครับ โอเค ผมเคลียร์ dark ไปเรื่อยๆนะครับ ที่ผมไม่ได้ยินเสียง พูดในเกมนะเพราะว่า อันนี้ผมไม่ได้ยินเสียงผมพูดในเกมเพราะว่ามัน ผมเปิดไมค์คอในเกมอยู่ฮะผมก็เลยต้อง เอา ผมก็เลยมาพาก เอาแล้วกันนะครับ ฝั่งตรงข้ามมันแค้นหน้าดู นะครับ ตอนนี้สกอร์ 22-20 นะฮะ เกมมันเริ่มจะกลับมาพลิก แล้วนะฮะฝั่งตรงข้าม จะชนะ พวกเราไป แน่ๆเลยนะฮะ โอ้โหดูทรงเหมือนน่าจะเคลียร์ไม่ได้แล้วนะฮะ โอ้โห ดูจากทรงเกมกลับมาพลิกแล้ว โอเคนะครับก็ คลิปมาขนาดนี้ก็ต้อง แพ้แล้วเหรอครับ <laughs> โอเค ก็คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วกันครับสำหรับใครที่ชอบคลิปของผมแบบนี้ครับก็ สามารถกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ช่อง PLUG Gaming กันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืม ไปติดตาม ช่องของพี่ DRK แป๊กกันด้วยครับหรือว่าช่องพี่ดาร์กนั่นเองนะครับ สำหรับ คลิปวิดีโอ นี้นะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับถ้าให้ผมทำอะไร แบบนี้นะครับก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือกด Subscribe ให้ช่อง PLUG Gaming กันด้วยนะครับ แล้วก็ตอน stream นะครับ stream ไม่รู้ว่าวันไหนนะครับนะ แต่ว่า ผมอาจจะต้องซื้อ โน้ตบุ๊ก ก่อนนะครับ นะผมอาจจะต้อง ซื้อโน้ตบุ๊กก่อนเพราะว่า โทรศัพท์เครื่องนี้มันไม่ไหว แล้วนะครับนะ ก็ <laughs> เสียมา1ดาวนะครับ แต่ว่าแต้มยังเยอะอยู่นะครับ โอเค นะ โอเค ขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ